อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉัน
แป๊บเดียว
จะถึงแล้วค่ะเนี่ยราคาเนี่ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แล้วชินภัทรอยู่ไหน
นี่พวกพี่เล่นอะไรกันอีกคะเนี่ยโอ๊ยใครจะเล่นแรงๆขนาดนี้ล่ะคะคุณน้องนี่จะต้องเกิดอะไรขึ้นกับชินภัทรแน่ๆเลยอะ
นี่ดูเต็นท์พังเลยข้าวของโดนรื้อกระจุยกระจายหมดเลยอย่างนี้มันจะต้องเป็นผู้ร้ายแน่ๆเลย
ตายแล้วลองมันจะทำยังไงดีอะลอง
จะทำยังไงล่ะงั้นเธอสองคนผัวเมียก็แยกไปทางฉันกับยายนุชก็ไปทางนี้
เดี๋ยวค่ะแล้วหนีล่ะคะ
แกก็ตามฉันไปสิต้องอยู่ได้อะ
ไปนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่ไปไหนตัวนี้ สาว ไม่น่าทำพี่ต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยนะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะอยากได้อะไรฉันยกให้หมดเลยขอร้องแล้วนะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ไม่ได้หรอกจ้า น้องสวยออกจากฟ้ามาดินซะขนาดนี้ ถ้าพี่ไม่ทำอะไรนะพี่ก็โง่นะสิ อุ้ยนี่ มากนะ มากเลยใช่ไหม
ช่วยด้วย
โอ้ ตาย
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าพี่ตา
คุณชินภัทรระวังค่ะ
ฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตาตามตำรวจมาเร็ว ไอ้ลิงคบลิงโจรเหรอ นี่ต้องสั่งสอน ต้องสั่งสอน เฮ้ย มาอ่านมาสอนพวกกูเหรอ เฮ้ยช่วยกันเร็ว
ป้าคะ ป้า ป้าอยู่หรือเปล่าคะ ป้าช่วยด้วยป้าคะเปิดประตูหน่อยป้าพวกเราถูกโจรปล้นนะคะป้าช่วยตามตำรวจให้ทีสิคะ
ฮะโจรปล้น
โอ๊ย
เฮ้ยป่านนี้ ยายนั่นคงตามตำรวจมาแล้ว รีบหนีเถอะ
เฮ้ยไม่ได้เว้ย ท่าทางไอ้เนี่ยมันเอาเรื่อง ขืนปล่อยมันไปอ่ะมันได้ตามมาเฉ่งพวกเราแน่
ฮะ มึงจะฆ่ามันเหรอ
เออสิวะ
เอาก็เอาวะ
ไปเว้ย
ไปเอาไป ถือว่ามึงซวยแล้วกัน
ชินภัทร ชินภัทรอยู่ไหนลูก ชินภัทร ชินภัทรได้ยินแม่เรียกไหม
เร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชินภัทร ชินภัทรอยู่ไหนลูก ชินภัทร
เก่งนะใช่ไหม
มา
ไอ้
พวกแกทำอะไร ถึงขั้นจะฆ่ากันเลยเหรอ ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วย
ถ้าไม่ทำ พวกกูก็ซวยสิวะ
ถ้าฉันหายไป เขาออกตามล่าตัวพวกแกพวกแกไม่รอดแน่ นี่มึงขู่พวกกูเหรอ เฮ้ยจับตัวนะ
ตายแล้วยังปากดีอีกใช่ไหม
ฮะมึง ปากดีใช่ไหม มาขึ้นมา ปากดีเหรอมึงอะ
คุณลำพาคะ อย่าออกไปนะคะหลบอยู่ตรงนี้นะคะ
นั่นมันลูกชายฉันนะฉันต้องไปช่วยสิหล่อนรักตัวกลัวตายก็อยู่ตรงนี้แหละ
ริตาไม่ได้รักตัวกลัวตายนะคะ แล้วริตาก็จะไม่มีวันปล่อยให้คุณชินภัทรเป็นอะไรไปเด็ดขาด
โทษฐานลักทรัพย์มันไม่หนักเท่าไหร่หรอก แกจะเพิ่มโทษด้วยการฆ่าคนทำไม โทษอะไรกูก็ไม่รับทั้งนั้นเลยเว้ย ก็ในเมื่อมึงตายไปเนี่ย ใครมันจะมาชี้ตัวพวกกู
ฉันนี่แหละ
อริตา แก เฮ้ย
นภัส
อริตา
เป็นไงลูก
ค่อยๆนะคะ
เป็นไงบ้าง
แม่ แม่มาได้ไงครับเนี่ย
นรงค์สาวว่าสิพาแม่มา
เป็นอะไรหรือเปล่าอะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับแม่
หมดแล้วลูก
แก อริตา อริตา เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
หยุดนะ วางวุธ เร็วยกมือขึ้นยอมแล้วครับวางวุธก่อน
อริตา เป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไร คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ทำไมเธอตัวเองรับมีดแบบนี้อริตาไม่ฉลาดเลยนะ อริตา ชีวิตเธอมีค่ากับฉันนะถ้าเธอเป็นอะไรไปฉันคงเสียใจไปตลอดชีวิตอะ
จะให้ฉันยืนดูคุณถูกทำร้ายเฉยๆ ฉันก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันเฉยไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ